สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันหวยฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 24 เดือน 8 63 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลเมื่อวานนะครับ23 นะครับ เดือน 8 63 นะครับ ก่อนอื่นท่านที่ชมคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะ กดกระดิ่งกดติดตามไปด้วยนะครับ อันนี้ลงไว้ช่องน้าตุ้ม channel นะฮะน้าตุ้ม channel นะ นี่เป็นช่องท่องเที่ยวนะ อันนี้ก็ ลง แนวทางไว้ให้ชมกันด้วยนะครับ จะได้ ไม่ห่างหายกันนะจะได้ดูด้วยกันไปเรื่อยๆนะเพราะว่าคลิปท่องเที่ยวมันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ไม่ได้ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่นะถ้าอยู่บ้านหรือทำงานก็จะ ลงเป็นหวยฮานอยไว้ให้ชมกันนะครับ เป็นแนวทางไว้ให้นะฮะ โอเคมาดูของเมื่อวานนะครับ มี3นอยเหมือนเดิมนะครับ เริ่มที่นอยแรกก่อน33094นะครับ33094ก็จะได้03ตัวสุดท้ายนี้นะครับ94ไม่มีนะอันนี้44173นะครับ73ไม่โดนนะครับ41ไม่เข้าอันนี้หลุดไปนะครับ น้อย V 04617นะครับ17เข้าตรงเด่นๆนี่ครับตัวเด่นนี่ครับ เด่นๆนี้นะฮะ46ก็ไม่มีนะครับ3ตัวก็หลุดไปนะครับ ชนะวาเข้าไป1เข้าไป2เข้าตัวนี้1เน้นตัวนี้นะ17นี้นะครับ เข้าไปเป็นน้อย VIP นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับ วันที่24นะฮะ24นะครับจับมาแล้วครับได้แบบนี้นะ สังเกตตัวนี้เด่น4กับ6นะแต่ว่า4อยู่ข้างบนนะครับ6อยู่ข้างล่างนะ เราจับแบบนี้ดีกว่านะครับ กลุ่มที่1 8 4ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวเด่นนี่เป็นตัวหานะครับ เด่น4และ6นะ4อยู่ข้างบนและ4ยิงลงข้างล่างเลยครับ มันก็จะเป็น4 5 4 9 4 2นะครับ4 6 4 3 4 2 4 6 4 3 4 7และก็40 4 5 4 9 4 2 4 6 4 3 4 7 4 0ครบ เอาแค่นี้พอครับวันนี้ เอาแค่นี้พอนะครับ เอาแค่นี้พอนะ ถ้าเด่น6อีกนะครับเด่น6อีกแบบหนึ่งดีกว่าครับถ้าเด่น6นะ ใช้6เป็นตัวตีไปแล้วครับ6 2 6 9 6 5 63 67 และก็ 60 นะครับ ก็จะได้เท่านี้นะครับ 1 2 3 4 12 13 14 ตัวนะครับ อันนี้คือเด่นแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาอีกแล้วนะครับ ส่วน 3 ตัวนะ 3 ตัว ถ้าตัวนี้นะ V shape นะครับ 8 4 5 8 4 9 8 4 2 4 5 9 4 9 2 4 2 6 4 5 4 9 4 2 อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ นะ โอเคไม่พูดเยอะครับ คลิปนี้ น้อยชุดขยันนี่ครับ มันจับได้แบบนี้เราก็จะไปตามตัวที่แปรผันไปตามตัวกันนะครับ นะโอเค ก็เด่น 4 แล้วก็ 6 นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับแนวทางของเรานะครับยังไงก็ฝากครับเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ ฝากมีอะไรแนะนำติชมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบเองนะฮะโอเคครับ สวัสดีครับ